ผู้ใดคิดว่าออกพรรษาแล้วจะไม่จำศีลอีกยกมือขึ้นมาก่อนนะ ให้เห็นหน้าให้ดีใจแน่ ว่าไม่ว่าไปแล้วไปเลยไปบ่กลับ ผู้ใดมาวัดดอนกูเราไปไม่กลับเหมือนว่าเป็นอนาคามีวะ เฮ้ย ได้ เอาไว้ข้างๆตรงไหนก็ได้ตรงโน้นก็ได้แต่มันจะเคียงเออไว้มาได้มาแล้วก็มา ค่อยถวายก็ได้โยมเนาะเออเอากองรวมๆกันไว้ ได้ก็ได้อืม จ้ะ นะ นะรับประเคนเอาคิดๆแล้วก็โยมพอฟิวรับประเคนมอมมอมแท่นรับประเคนน้ำเพิ่นนี่แหละเออ รับประเคนเลยเพราะเอ้า มา มอมแท่นรับไปแค่ประเคนเอาชิดๆกันแล้วก็ประเคนเลยล่ะ อ่ารับน้ำเพิ่นละอ่าถูก อ่า อ่ะจากรับน้ำแสงเดือนเอาประเคนกับคุณโยมอ่าครับเลยอ่าสาธุอนุโมทนาบุญหลายๆจะได้ ให้ขึ้นโต๊ะอาหารให้ไม่ออก บุญหลายๆนะ ออกพรรษามาแล้ว ออกพรรษาล่มหล่อเต็มหมู่ป่าบัดนี้แล้ววัดสิเป็นกำพร้า บ่มีพระมานอน มาอ่อนซ่อนถ้ายกเสเลง่วก็มาเลี้ยง คนว่า ออกพรรษาเราก็ไม่มีอะไรเราก็เหมือนออกธรรมดาเรานี่แหละ ความภูมิใจของพวกเราพี่น้องชาววัดดอนกูก็คือไม่มีออกพรรษาเข้าพรรษา แม้จะวันไหนก็ตามเป็นวันดีวันทิพย์วันประเสริฐสำหรับพวกเราอยู่ตรงนี้ แม่ขาวแม่พ่อขาวที่จะมาปฏิบัติธรรมได้ทุกวัน ไม่มีว่าออกพรรษาเข้าพรรษา จะมาได้ทุกเวลา เพราะเราต้องการให้พี่น้องได้มาปฏิบัติ ได้มาอบรมได้มา บำเพ็ญบุญบารมี แม้พระสงฆ์อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกัน ได้ ปฏิบัติได้ทำหน้าที่ อาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะขาดตกบกพร่องยังไง ก็ เป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเราจะต้องมาฝึกตน วันเวลา จะเป็นเครื่องพิสูจน์พวกเราว่ามีศรัทธาที่มั่นคงไหม ที่จะไม่หวั่นไหวไหมต่ออุปสรรคเวลามีปัญหาเจออุปสรรค พวกเราก็จะได้เอาธรรมะเนี่ยเอาไปใช้นะเอาไป อบรมเอาไปฝึกตน สิ่งไหนในพรรษาตลอดพรรษาที่อาตมา ได้ ให้ธรรมะเป็นทานเดี๋ยวพ่อโยมแม่ก็เอาไป พิจารณาย้อนหลังก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้ อะไรที่จะเกิดประโยชน์อะไรที่จะทำให้เรา มีความสงบมีความสุขมีปัญญา ก็ให้เอาไปพิจารณา ไม่มีอะไรดีเท่าธรรมะ คำสอนพุทธเจ้า เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มามีอย่างนี้อยู่อย่างนี้เป็นอย่างนี้ด้วยบุญของเรา ทีนี้เรารู้ว่าเรามีบุญแล้วก็จะเอาบุญเก่าต่อบุญใหม่ เวลาโอกาส ที่เรา ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ปีแต่พ่อโยมแม่เพราะเราไม่รู้ความตายจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้ไม่มีใครรู้ เราก็ควรจะเร่งสร้างความดี สั่งสมบุญของเราให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาไม่ได้ขาด ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับผลก็คือตัวเราเองนี่แหละ ความสุขเกิดขึ้นความเย็นใจเกิดขึ้นความสบายใจเกิดขึ้น เมื่อเราได้มาทำอย่างนี้ เราจะเป็นผู้รู้เอง เป็นผู้รู้เองเป็นผู้สัมผัสเอง สิ่งที่เราได้กระทำ พวกเราได้มาพร้อม ร่วมกันอย่างนี้ ตลอดพรรษาสามเดือน ไม่มีอะไรที่จะทำให้ลำบากใจสำหรับอาตมาไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าลำบากใจไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องให้หนักใจ ทั้งพระสงฆ์ทั้งญาติโยม เพราะอะไรเพราะเราเชื่อ เชื่อในบุญเชื่อในธรรม เชื่อในข้อวัดปฏิบัติของเราว่า แม้จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆแต่เราเมื่อเราได้เจริญสติเจริญสมาธิภาวนาทุกวันทุกวัน ความ ความ น่าขุ่นหมองขุ่นหมองใจความคับแค้นใจมันจะค่อยๆลดลงลดลง การเวลาบางครั้ง เวลาที่เรามีความรู้สึก อึดอัดขัดเคืองแต่พอเราอดทนเราเจริญสติสมาธิไปทุกวันทุกวันรู้สึกว่ามันจางไปได้ จางไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ตอนตอนที่กำลังโกรธหรือว่าโมโหรู้สึกว่ามันอึดอัดขัดเคืองมากแต่พอเราอดทนไปเนี่ยเอาความอดทนเอาความวิริยะ ภาคเพียร นั่งสมาธิฟังธรรมเดินจงกรมหลายหลายวันหลายชั่วโมงเข้า ความรู้สึกตรงนั้นมันรู้สึกว่าไม่รู้มันหายไปไหน เพราะอานุภาพของพระธรรม พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า ขอให้พวกเรามีความ พอใจมีความเพียร เหมือนช่างช่างมีดอาตมาจะอุปมาพระพุทธเจ้าจะท่านอุปมาเหมือนช่างมีดที่จับด้าม ด้ามมีด จับทุกวันทุกวันแต่ไม่รู้ว่าด้ามมีดนั้นสึกกร่อนไปเท่าไหร่วันหนึ่ง แต่พอหลายเดือนหลายปี มีดด้ามมีดนั้นรู้สึกว่าพอมาดูอีกทีโอ้มันสึกไปแล้วมันกร่อนไปแล้ว แต่ช่างมีดไม่รู้ว่าด้ามมีดนี้กร่อนวันสึกไปวันละกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ แต่พอหลายเดือนหลายปีพอมาดูอีกทีโอ้มันสึกไปแล้วมันกร่อนไปแล้ว การปฏิบัติธรรมพระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าเหมือนกัน เราเจริญสมาธิเจริญสติเจริญ วิปัสสนาหาประมาณไม่ได้ทุกวันทุกวัน แต่ก่อนเราเคยรู้สึกอึดอัดขัดเคืองรู้สึกความโกรธความโลภความหลงเนี่ยมันรุนแรงมาก แต่พอเราปฏิบัติไปทุกวันทุกวันรู้สึกว่ามันมันเบา รู้สึกว่ามันสบาย รู้สึกว่ามัน มันไม่เหมือนเก่า แต่ไม่รู้ว่ากิเลสเราหมดไปกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่รู้หรอก แต่พอหลายเดือนหลายปีเข้ารู้สึกมันสบายสังเกตไหม หลวงพ่อแต่สังเกตดูตัวเองก็ได้เนี่ยสามเดือนที่เราผ่านมาเนี่ย เราจะรู้สึกว่าถ้าความโกรธความโลภความหลงมันเบาลง ความยึดมั่นถือมั่นมันเบาลงเราจะรู้ได้ว่า นี่คือเป็นผลที่เราได้ปฏิบัติต่อเนื่องสม่ำเสมอ เมื่อความสบายใจสบายกายเมื่อใจของเรามันไม่มี กิเลสตัณหาที่มารุมเร้าให้เราเร่าร้อนมันก็สบาย จากที่เราเคยอึดอัดขัดเคืองเคยรู้สึกปฏิฆะคนนั้นคนนี้เคยรู้สึกไม่ดี เดี๋ยวนี้ไม่รู้มันหายไปไหน เราก็เป็นคนเก่าเนี่ยแต่ว่าใจมันใหม่ ใจมันที่ได้ปฏิบัติต่อเนื่อง นี่คืออานิสงส์นี่คือผล อาตมายังอยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เห็นคุณค่าตรงนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเราหมดกิเลสไปหมดกี่เปอร์เซ็นต์วันหนึ่ง แต่มันหลายวันหลายเดือนเราทำทีนี้เราไม่ได้ทำเฉพาะในพรรษา โยมพ่อโยมแม่ขอให้ได้สบายใจ จะมาวันไหนก็มาได้ เรือจากไปท่ายังอยู่ หลวงพ่อใหญ่สมภพเวลาจะจากเลิกงานปฏิบัติธรรม วันสุดท้ายท่านจะพูดอยู่อย่างนี้เป็นประจำบอกว่าเรือจากไปท่ายังอยู่ เรือจะมาเวลาไหนท่าก็รออยู่ตลอดท่านบอก คือเรือเหมือนญาติโยมนี่จะจากไปเวลาไหน ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าแต่ท่ายังอยู่ ท่าไม่ได้ไปไหนเหมือนวัดไม่ได้ไปไหน จะไปจะมาตามใจปรารถนา ขอให้ได้ได้รับประโยชน์จากที่เราได้มา คือได้ได้รับ ความรู้ความเข้าใจในศีลในธรรมได้มีศรัทธามั่นคง มีศีลมั่นคงมีจาคะมีสุตตปัญญามั่นคงเพิ่มขึ้น นะให้พวกเราได้ได้พิจารณาตนเองว่าเรา ผ่านมาแล้วพรรษาหนึ่งหรือว่าจะครบเดือนครบปีอย่างเงี้ย จิตใจของเรามันได้พัฒนาสูงขึ้นไหมมีจิตใจที่สูง ไม่สามารถ กิเลสตัณหามาท่วมจิตท่วมใจเราได้ไหม คือมันสูงขึ้น เหมือนว่าเรา เหมือนเปรียบอุปมาเหมือนหัวเผือกหัวมันอย่างเงี้ย ที่มันแต่ละเวลามันครบปีมันก็หัวมันใหญ่ หัวเผือกหัวมันมันใหญ่ขึ้นเด้ แต่จิตใจของเราวันเดือนปีที่เราผ่านมาแล้วมันจิตใจของเรามันสูง มันมีจิตใจที่มั่นคงขึ้นไหมอย่างเงี้ยเราจะได้มาดู หัวเผือกหัวมันมันก็ยังใหญ่เด้ กบปีทวีหัว แต่จิตใจของเรามันสูงส่งไหมคุณธรรมศีลธรรมมันเพิ่มขึ้นไหม ก็ต้องมาเปรียบเทียบประเมินให้ตัวเราเอง ถ้ายังไม่มันไม่ยังไม่สูงส่งยังไม่ ยังไม่มั่นคงก็พยายามที่จะฝึก พรรษานี้ นะอาจจะ ได้กำไรหรืออาจจะขาดทุน นะเหมือนหม่อมฟิวบอกว่าพรรษานี้อาจจะขาดทุนแต่ว่าเราจะลงทุนไหมเราว่าเราบอกว่าจะลงทุนไหมเราบอกให้ไม่ออกฟังมือ จะลงทุนไหม อ่าลงทุนสามเดือนแล้ว อาจจะขาดทุนแต่ว่าอีกเก้าเดือนสิลงทุนไหม จะมาสร้างสัมภารธรรมศีลสมาธิปัญญา ให้มันได้ ถ้าเราทำไม่หยุดไม่หย่อนมีใจสู้ มีเป็นมีใจของเป็นผู้นักสู้ไม่ยอมแพ้ง่ายๆยังไงก็ชนะ พระพุทธเจ้าท่านไม่ท่านไม่ยอมแพ้ง่ายๆแต่ตายก็ไม่ได้ว่า ถ้าตายอยู่ความดี แม้จะหนังเนื้อ หนังเอ็นหุ้มกระดูกเลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตาม ถ้ายังไม่ได้ตรัสรู้พระองค์ก่อนที่ได้ได้ตรัสรู้ ก็จะไม่ยอมลุกจากที่นั่ง ใต้ต้นโพ ความเด็ดเดี่ยว แม้จะตายถ้าไม่ได้บรรลุก็ไม่ก็ยอม ไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดี นี่คือสิ่งความเป็นบุรุษเป็นสัตบุรุษ เป็นบัณฑิตผู้ที่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวในการสร้างความดี พวกเราเหมือนกันเนี่ยถ้าพวกเรามีความเด็ดเดี่ยว ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค จะมีอุปสรรคมากมายขนาดไหนแต่เรา ไม่หวั่นไหว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ เขามาทดลองเรา เราถ้าเราอ่อนแอเราก็สู้ไปถ้าเราเข้มแข็งเราก็ผ่านได้เหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนพระอริยเจ้า มาลอง พญามารมาลอง ถ้าเราอดทนก็สู้เราไม่ได้ พระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างเรา ขอให้เราได้ได้นำหลักธรรมเอาไปใช้ อย่าได้อย่าได้ท้อแท้อย่าได้บ่นอุปสรรคมันมีมันมีทุกคน แต่ขอให้เราเข้าใจว่าอุปสรรคมันก็เป็นเรื่อง ธรรมดาที่เราจะต้องแก้ มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรอยู่ตลอด เรื่องไหนก็ตามดีไม่ดีก็ตามมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนกัน ขอให้พวกเราได้เข้าใจ ชีวิตของเราที่ได้กำไร ได้มาสั่งสมอย่างนี้ต่อมาว่าโอ้ยไม่ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงถ้าไม่ใช่มาบุญ นี่คือความความที่เรามีบุญ คนมีบุญจึงได้ทำบุญคนทำบุญคือคนมีบุญ ความที่เรามีจิตใจที่เยือกเย็นอดได้รอได้รอคอยได้ ปล่อยวางได้รู้ได้เข้าใจได้เหล่านี้เป็นคนมีบุญดิพวกเรา เป็นคนที่มีจิตใจที่ มีความไม่รีบไม่ร้อน นะใจเย็น นะทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลา ยิ่งการปฏิบัติธรรมไม่เหมือนทางโลก ทางโลกเนี่ยเรายังรู้ว่าวันนั้นวันนี้เสร็จเท่านั้นเท่านี้เขาจะทำงาน เรียนลูกหลานก็เรียนจบปริญญาตรีโทเอกเขายังรู้ว่าสามปีสี่ปี ก็จะรู้ว่าถ้าสอบผ่านตามนี้ก็จะจบในรับปริญญา แต่การเรียนรู้คือการปฏิบัติธรรมนี่เราไม่รู้เลย ว่าสิเบิดกิเลสมื้อใดเดือนใด มันเป็นอะไรที่มันเรียนที่ ที่ยากที่สุดคือการเรียนรู้เพื่อจะถอดถอนอุปาทานกิเลสนี่ แต่เรา เอาความศรัทธาเนี่ยเป็นตัวตั้ง ความศรัทธาความเชื่อในพระรัตนตรัยเป็นตัวตั้งแล้วก็รักษาศีล ให้ทานเจริญภาวนาเนี่ยเป็นตัวที่จะ เอามาเป็นบารมีของเราเพื่อที่จะถอดถอน กิเลสตัณหาทั้งหลาย เอาทานกำจัดความโลภโยมพ่อโยมแม่มาให้ทานอยู่เรื่อยนี่เป็นการสละ เป็นคนเป็นผู้ที่จะ สละเป็นผู้ปราศจากความตระหนี่พอใจที่จะให้มือชุ่มได้ให้เนี่ยเป็นการสละความตระหนี่ออกจะเป็นผู้ ละความโลภได้ ศีลกำจัดความโกรธ เมื่อเรารักษาศีลอยู่เป็นประจำศีลห้าศีลแปดตลอด ความโกรธความที่จะเป็นคน ที่จะไปทำใครให้ เป็นบาปเป็นวัฏเป็นเวรไม่มีเพราะมันระงับจะไปฆ่าใครก็ไม่ได้นะถ้าเรามีศีล แม้จะโกรธเดียวกันนะได้แต่มันก็ระงับได้เช่นไม่ไม่ต่อเวรต่อกรรมอีกสร้างเวรสร้างกรรมอีกนี่ ศีลจะกำจัดจะไป เอากำจัดความโกรธ ภาวนาจะไปกำจัดความหลง คือความลุ่มหลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสหลงใน รูปในทรัพย์ในภรรยาในบุตรในสามีในสิ่งของในตัวตน ตัวนี้ต้องแก้ด้วยภาวนา ด้วยการเจริญสติเจริญภาวนาปัญญาภาวนา คือได้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรที่จะมาลุ่มหลงในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นทรัพย์สินเงินทอง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็ตามมันไม่ได้อยู่ตลอดกับเรา มันเปลี่ยนแปลงทุกวัน มันมันเกิดมันดับมันเสื่อมสลายไปทุกวัน สังขารร่างกายเราเนี่ยจะอยู่ได้กี่ร้อยปีไม่ถึงร้อยปีแล้วพวกเรา แต่พวกเราก็ยังลุ่มหลงในโลกในรูปรสกลิ่นเสียงใน ทรัพย์สินเงินทองในลูกในหลานในยศในเกียรติต่างๆโดยไม่ได้คิดหาที่จะหา ทรัพย์ภายใน ให้เวลากับทรัพย์ภายในบ้างอย่างเงี้ยต้องถามตนเองบ้าง เราหาทรัพย์ภายนอกแล้วมันได้รับความสุขจริงหรือ ถามตนเอง จริงไหม ที่เราอยู่กับการงานที่เราทำทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีแล้วมันได้รับความสุขจริงไหม นะ พอได้มาแล้วเป็นยังไง สุขจริงไหมมันสุขไม่นานมันอยากได้ตลอด อยากกินอยากเป็นอยากมีอยากได้สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้สุขที่แท้จริงเข้ามาถึงจิตถึงใจเป็นสุข ในการที่จะได้เห็นชั่วครั้งชั่วคราวได้ลิ้มรสชั่วครั้งชั่วคราว มันไม่ได้แน่นอนไม่ได้เที่ยงแท้ แต่การสุขสงบร่มเย็นของจิต ที่มีสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสุขสงบที่ร่มเย็นที่สุดโยมพ่อโยมแม่ เป็นสุขที่ปราศจาก เวรภัยเป็นสุขที่จะไม่เดือดร้อนภายหลัง นะเป็นสุขที่ไม่ต้องแอบอิงอามิสอะไรมากมาย เห็นไหมพวกเรามาอยู่ด้วยกัน มีชุดขาวพระสงฆ์พวกเราไม่มีอะไร อยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายสะดวกสบาย ในการที่จะเป็นอยู่ เนี่ยให้เรามาประเมินตนเองมาเปรียบเทียบระหว่างเราอยู่กับทางโลกกับเราอยู่ทางธรรม ความสงบความความเบาใจมันมันต่างกันอยู่เด้ถ้าเรา ลองลองไปเปรียบเทียบดูดีๆก็ได้ สมมติพี่น้องพวกเรา วันนี้หลังจากผู้ที่จะกลับบ้าน ผู้ที่อยู่ต่อก็โมทนาผู้ที่เราจะกลับบ้านก็ลองมาเปรียบเทียบว่า เรามากับเราอยู่บ้าน ความรู้สึก ความรู้สึกที่มัน มันเปรียบเทียบได้มันต่างกันยังไงเราจะได้เห็นเราจะรู้ว่าโอ้ มันมันไม่มีกัลยาณมิตรบางครั้งสามีเราลูกเราภรรยาเราเพื่อนเราญาติเรา เขาไม่มีศีลมีธรรมเราบางทีจะพูดจะจามันก็รู้สึก ไม่ได้ไม่ได้ เข้ากันได้ทักเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าอยู่กับคนไม่มีศีลมีธรรมเนี่ยมันก็ มันก็ทำใจยากเหมือนกันแม้จะทำใจบางทีมันก็ทำให้เรากวนใจเราอยู่นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่เรารู้เลยว่าโอ้ในในสังคมที่ไม่มีศีลมีธรรมเลยแม้แต่ครอบครัวเรา มันก็ยังรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกว่าไม่มีความ ไม่มีความสบายใจที่แท้จริง ทั้งๆที่เป็นครอบครัวเดียวกันถ้าไม่มีความเห็นเสมอกันมีศีลเสมอกันก็ยังยากที่จะหาความสงบสุขได้ง่ายๆขัดแย้งสามีภรรยาบาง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 คู่นะทะเลาะกัน ไม่ค่อยพูดลงเนื้อลงรอยกันทั้งๆที่อยู่ด้วยกันเป็นหลายๆสิบปีแต่เวลาพูดด้วยกันเนี่ยไม่มีความที่จะให้เกิดความสามัคคีกัน แต่ มันเป็นอย่างนั้นก็มีเด้อย่างเดียวพ่อก็ไม่เข้าใจในเรื่องของศีลธรรม ของธรรมะ อันนี้นะที่อยากจะให้พวกเราได้เข้าใจ ขอให้โยมพ่อโยมแม่ได้ได้ ได้พิจารณาอย่าได้รักคนอื่นมากกว่ารักตนเอง พยายามที่จะให้จิตดวงนี้มีที่พึ่ง สุดท้ายแล้วเราต้องพึ่งตนเองเด้ พึ่งลูกพึ่งสามีภรรยาพึ่งใครก็ตามก็พึ่งในชั่วคราวเท่านั้น แต่พึ่งตัวเองการกระทำทางกายวาจาใจเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของเรา ตลอดไปตลอดตลอดชาตินี้แล้วก็ตลอดชาติหน้า บุญให้เป็นที่พึ่งทั้งโลกนี้และโลกหน้าให้ความสุขในเวลาสิ้นชีวิต อย่างเราทำนี้ไม่ได้สูญเปล่า โยมพ่อโยมแม่มาให้ทานมารักษาศีลมาภาวนาเนี่ยไม่ลืมเรา แล้วก็จะติดตามเราตลอดไป ตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ทานศีลภาวนาบุญของเราเนี่ยจะติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ บุญนี้จะพาเราไปสูง ไปสูงเป็นเทวดาเป็นพรหมไปจนไปถึงพระนิพพานก็อาศัยบุญแม้มาเป็นมนุษย์สมบัติก็อาศัยบุญ พวกเราอยู่ปัจจุบันนี้ก็เพราะอยู่ด้วยบุญพวกเรา เห็นไหมพวกเรามีความพร้อมเพรียงมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน อยู่วัดพวกเรามีความรู้สึก เหมือนความรู้สึกที่อบอุ่น ทั้งๆที่เราอยู่คนละบ้านแต่พอมาอยู่รวมกันแล้วเข้าใจธรรมด้วยกัน เคารพในข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ท่านบอกยังไงให้คิดดีพูดดีทำดี ไม่ให้เป็นผู้พูดไม่ดีทำไม่ดี คิดไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็สำรวมระวังพอเราทำได้มันก็เกิดความสุข โดยที่เรา ก็สัมผัสได้ ว่าอาตมาต้องการอย่างนั้นอยู่แล้วว่าพี่น้องญาติธรรมมา ขอให้พวกเรารักษากายวาจาใจเนี่ยให้คิดดีพูดดีต่อกันทุกคน อย่าได้คิดไม่ดีพูดไม่ดีต่อกันถ้าเราคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเรามันจะขาดทุน มาอยู่วัดแม้ญาติโยมมาจังหันลูกหลานกันเหมือนกันขอให้เราสร้าง กำลังใจ ทำความเข้าใจกับตนเอง เข้าใจกายตัวเองเข้าใจวาจาเข้าใจใจตัวเองว่าจะพูดยังไงจะคิดยังไงทำยังไงให้ได้รับความสุข ตนเองด้วย คิด ให้ดีก็จะมีความสุขพูดให้ดีก็จะมีความสุขทำให้ดีก็มีความสุข แม้จะอยู่บ้านถ้าเรารักษาตรงนี้ได้ไม่ยาก จะคิดอะไรอย่าคิดลบ ให้คิดดีไว้ก่อน แม้จะเป็นเรื่องเลวร้ายก็เราสามารถที่จะ เลือกที่จะคิดดีได้มันไม่มีปัญหาเลยแม้จะเจอสถานการณ์ไม่ดีก็ตามแต่เราสามารถที่จะเลือกคิดดีได้ แต่คนส่วนมากถ้าเจอสถานการณ์ไม่ดีเราก็จะพลอยคิดไม่ดีไปด้วย คอยพูดไม่ดีไปด้วยคอยทำไม่ดีไปด้วยไม่สามารถที่จะมีสติดึงจิตให้มันอยู่เหนือปัญหาได้ ตรงนี้เนี่ยที่พวกเราขาด อาตมาจึงอยากให้พวกเราได้มีสติ แม้จะเจอสถานการณ์เลวร้ายก็สามารถที่จะคิดดีได้ในสถานการณ์นั้น เขาด่ามาแล้วเจอปัญหาเราก็สามารถที่จะไม่ไปด่าตอบสามารถที่จะแผ่เมตตาได้ถ้าเรามีสติ ทวนกระแส นะผู้ที่มีจิตใจสูงส่งจะเป็นผู้ทวน ทวนกระแส ปลาที่มันตายนี่มันจะลอยตามน้ำเปรียบเสมือน จิตใจของเราเนี่ยถ้ามันไม่มีธรรมะมีสติมันจะเหมือนจิตเหมือนเหมือนปลาที่มันตายมันจะไหลไปตามน้ำไหลไปตามอารมณ์ต่างๆแต่ปลาที่มันไม่ตายเนี่ยมันจะไหลทวนน้ำนะเหมือนเหมือนเรามีสติปัญญาเนี่ย เวลาเจออารมณ์มากระทบเนี่ยมันจะไม่ไปตามมันจะทวน เขาด่ามาเราไม่ด่าตอบเขาโกรธมาเราไม่โกรธตอบเขาโลภมาเราไม่โลภตอบ เขาทำอะไรเขาจะอิจฉาใส่ร้ายป้ายสีติฉินนินทา เราก็จะไม่ไปตอบโต้เพราะเรามีสตินี่มีปัญญามีธรรม พระพุทธองค์สอนมาดีเด้ ถ้าพวกเราคิดว่าโอ้พระพุทธเจ้าสอนเรามาดี เราจะไปทำอย่างนี้ได้ยังไงใจของเรามันสูงเราจะไปเกือกกลัวจิตใจต่ำๆไม่ได้อย่างเงี้ยให้เราได้ระลึกอยู่อย่างนี้ การที่เราได้มาอย่างนี้มันก็จะเป็นคุณค่า วัน หนึ่งคืนหนึ่งหรืออะไรก็ตามที่เรามามันจะมีคุณค่ามากกับเรา นะยิ่งเราเข้าใจอย่างนี้ยิ่งอาตมายินดีต้อนรับโยมพ่อโยมแม่ตลอด ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเข้าพรรษาออกพรรษาจะอยู่ได้ทุกตลอดจะมากี่วันได้ตลอด ไม่มีข้อจำกัด ขอให้มีศรัทธา ในพระรัตนตรัยขอให้เป็นเป็นสถานที่ที่จะเป็นที่พึ่งของของพุทธบริษัทของพระสงฆ์ของญาติโยมได้ทุกคน เป็นส่วนกลาง อาตมาตายแล้วก็ไม่เอาอะไรไปไหนทำไว้เพื่อพระศาสนา นะให้รุ่นลูกรุ่นหลานเข้ามาแม้โยมพ่อโยมแม่ มาทำพวกอาตมาก็ทำไว้ให้รุ่นลูกหลานเขามาสืบ เผื่อเขามีบุญบารมีเขาอาจจะดีกว่าเราทำดีกว่าเราก็ได้ ทำให้ ดีกว่าเราก็ได้ เมื่อเราทำอยู่ตรงนี้ก็ทำให้มันดีที่สุดเท่าบุญบารมีเรา อยากให้โยมพ่อโยมแม่เข้าใจให้สบายใจมาแล้วให้ได้ มรรคได้ผล ได้เข้าใจธรรมะเยอะๆได้เข้าถึงธรรมเยอะๆอาตมาต้องการอย่างนั้น เมื่อเรามีธรรมแล้วสิ่งอื่นก็มีไปด้วยสิ่งอื่นก็มีความสุขไปด้วย ถ้ามันมีธรรมถ้าใจมันดีอะไรก็พลอยดีไปด้วย ถ้าใจไม่ดีอะไรก็ไม่ค่อยไม่ดี อันนี้อยากให้เข้าใจ อย่างนั้นขอโมทนาสาธุได้บุญหลายๆผู้ที่เดินทางกลับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญรับประทานอาหารซะก่อน นะขอให้มีแต่ความดีความงามบุญรักษาพระคุ้มครองผู้ที่อยู่ต่อก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจบุญคุ้มบุญรักษาพระคุ้มครองเจริญในศีลในธรรมในดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุเตรียมน้ำกวดเด้อ ใครมีน้ำแผ่บุญแผ่กุศลใครไม่มีน้ำก็แผ่บุญกุศลออกแก่กิจจากใจ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ปิติโย วิวัญชันตุสัมภโรโค วินัสตุมันเตภวะ วันตรายโยสุขีทีหายุโก หนาสีเลสันเนจังวุธาปัจจายโนจันตารโธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา รังอายุโท ปะระโทติโร วันนะโทปฏิภาณโท สุขังจันทา ตามเมธาวิสุขังโส อติกันจันติอา โยงทานตะวังภะรังวันนังสุขังจัมปฏิภาณโท ทิคายุยาสวะโหติยันทายันทุมปัมปะชันติติภวันตุสัมภมังคาระ รังคันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสสัมทาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคารังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคารังรังคันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต หันธรรมยังตังกนิกปัจเวกนาปันทังปนามาเส ปันติสังขายโยนิโสปินดัมปันตัมปันติเสวามิ เนวันทวายะนามัทายะนามัน ภูสนายายาวะเทวะอิมังสังกายันสันทิติ ยามปนายาวิหิงสุมปรติ พระมจาริยานุคาหายาเอติปุรานันจังเวนทานังปันติหังคามินัง เวนทานังนะอุปันเทสามิยานตารังจะเมภวิสติอนวัจจันตังจัมภาสุวิหารจันติ